ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่กลัวเรื่องภาพและเสียงนะคะ กลัวเรื่องกลิ่นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลย ขอบคุณจริงๆ คราวหน้าไม่เอาดอกไม้ไม่เอาอะไรเลยนะ มาดูเฉยๆดิฉันก็มีความสุขแล้ว ต่อให้ทุกท่านไม่ได้เอาอะไรมา เอาตัวกับหัวใจและกำลังใจมาให้ดิฉันก็กราบแล้วล่ะ
โอ้ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักจัง
ไอ้ตัวนี้พี่ฮาร์ทชอบ
เนอะ โอ้โหตัวไซส์เดียวกับมือเลยฮะ
อะไรนะ
กำลังดีเลย
อะไรนะน่ารักมากขอบคุณค่ะ
ก่อนแล้วนึกถึงคิม
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณลูกขอบคุณลูกขอบคุณค่ะ
มีพวงมาลัยแบงค์ด้วย
อะไร อย่ากรีดการ์ดไป อย่ากรีดการ์ดไปของ AF กับเดอะสตาร์เขาเป็นแสนที่นี่ใบละ20กรีดการ์ดทำไมขอบคุณค่ะบอกแล้วว่าแฟนคลับดิฉันนี่โอท็อปมาก โถลูกคราวหน้าไม่เอาของนะลูกไม่เอาเก็บไว้แค่ซื้อตั๋วมาก็โอ้โหขอบคุณแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคราวหน้ารวมเงินกันแล้วซื้อข้างๆนี้แล้วมานอนกัน ซื้อที่ข้างๆนี้ขอบคุณค่ะโอ้อันนี้สวยมากขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยป้าอาจจะจำชื่อหนูไม่ได้แต่หนูบอกป้าเลยนะลูกว่าหนูมาหาป้าแล้วดูแล้วขอบคุณค่ะ โอ้โห See I got a lot of fans. I'm hot.
You are definitely hot, darling.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
You're smoking hot.
I am snake wife sir. They come to see me snake wife sir. มาดูเมียงูกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบอลเมียงูโอ้ขอบคุณน้องทามนะคะขอบคุณค่ะโอ้
เมียงู
ชูมาหนีสามีมาคราวนี้คนนี้นี่เป็นแฟนคลับ10 ปีไปแล้วนะคะขอบคุณมากชูขอบคุณมากอยากกอดมากแต่ว่าลงไปข้างล่างบอกแล้วว่าต้องแหกขอบคุณค่ะ โอ้ของกินทั้งนั้นเลย โอเคโอเคโอ้เอารูปด้วย คราวหน้าเอารูปกล้องสหรัฐมา ขอโทษด้วยนะคะคุณพี่อันนั้นผัวปัจจุบันอันนี้ผัวใหม่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกุ้งขอบคุณค่ะขอบคุณตัวเล็กขอบคุณนะคะ
โอ
ขอบคุณค่ะกุ้งเพื่อนซีที่ฉันก็มาด้วยนะคะเอาเพื่อนซีหมดแล้วนะ
้
คือ อยากบอกทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับนะว่า เวลาที่ป้าดุหรืออะไรบอกเลยว่าจริงๆแล้วเป็นคน ปากร้ายใจดีแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเก็บทุกๆอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีไว้ให้ตัวเองนะคะเพราะว่า สิ่งที่การที่เราได้เจอหน้ากันพบหน้ากันเป็นวาสนาที่ได้เจอกันนั่นก็เรียกว่าเป็นบุญมากมายสำหรับดิฉันแล้ว ทั้งชีวิตเนี้ยหาผู้ชายคนเดียวที่รักตัวเองไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะดิฉันมีกำลังใจมากมายอยู่ที่นี่ ขอบคุณจริงๆค่ะ แต่บางช่วงเนี่ย ที่เวลาอากาศมันแห้งแล้วมันคันเนี่ย นึกถึงหน้าพวกคุณก็ไม่ช่วยดิฉันเลย อากาศแห้งจริงๆทาคาลาไมน์ไปก่อนนะคะ
We're right here, darling.
หลังๆหมอแนะนำให้ใช้ยาเหน็บแล้ว ขอบพระคุณจริงๆนะคะขอบคุณไม่ว่าใครจะเอาดอกไม้มาให้หรือไม่ก็ตามดิฉันถือว่าแค่พวกคุณสละเวลามาให้กำลังใจดิฉันกราบค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ต้องยอมรับว่าเห็นแล้วชื่นใจแทนคิมจริงๆครับผม
เรามาชื่นใจกันต่อมะ
เอ๊ะ ไม่ต้องเสมอกัน มี แหมต้องเท่าเทียมกันหมดสองคนนี้
ผัวแก่นี่เอาใจยากเนาะ คือผัวเด็กที่แตะตัวแป๊บไปเลยเอาตังค์ปุ๊บไปเลยผัวแก่นี่อันจูอันจีเอาโอ้ย
ใครบอก
จะเอาอะไร ฮะ
ผัวแก่นี่แหละเอาใจง่าย
ไม่ผัวแก่แล้วหรือผัวเด็กนี่มันเอาตังค์มันไปเลย
แค่ เรื่องไม่มากแค่เอามืออังๆพอแล้ว
เฮ้ยของพี่ต้องมากกว่าอังวะ
แล้วเจอกันครั้งแรกเมื่อไหร่พี่
ผมเนี่ยเจอน้องคิมนะฮะเมื่อประมาณสัก25 ปีที่แล้วจำได้ปีนั้นปี 2534 เป็นปีเดียวกับที่เพลงอยากจะลืมใครสักคนของเบิร์ดฮาร์ทนี่แหละ
อ๋อ
ชอบมากอ่ะพี่เขาแบบเป็นคู่ดูโอที่มาจากเมืองนอกแล้วแบบเวลาให้สัมภาษณ์เมื่อก่อน
ออกมา
พี่เบิร์ดพูดไม่ชัดเท่านี้
ไม่ชัดเท่านี้ครับตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
คือตอนนั้นมันมีฟันคุดนะฮะ มันจะพูดบอกเหมือนกัน
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะพี่ฮาร์ทเนี่ยเขาเก่งภาษาไทยกับพี่เนี่ยจบป.3 พี่ฮาร์ทเนี่ยจบป.7
ในภาษาไทย
จบป.อะไร
ไหนฮะ
อันนี้ป .6 เพราะเขานักเรียนรุ่นหลังเราป.7
ม .6 เหรอ
รุ่นสุดท้ายไง เราเก่งสุดป.7
เจอใครที่มีแต่ป.6
แล้ว
ก็ปี 2534 ตอนนั้นผมกลับมาออกเทปนะฮะชุดที่ 3 ของเบิร์ดกับฮาร์ทก็มีเพลงนี้เพลงรอรัก วันนี้คนแต่งเพลงรอรักก็มาด้วยนะคุณธีรวุฒิอัศวโสพลนั่งอยู่ในนี้แล้วก็มีเพลงฝนนะฮะแต่งโดยพี่แดงแล้วก็เบิร์ดกับฮาร์ท ตอนนั้นเนี่ยกำลังดังผมก็เลยมาหารายได้พิเศษด้วยการเป็นนักเปียโนในบาร์แห่งหนึ่งแถวพระโขนงนะฮะ
34ตอนนั้นคิมอายุเท่าไหร่เอง
เดี๋ยวดิพี่ หนูไปร้องแถวพระโขนงตลาดนีออนเหรอพี่เห็นหนูถือถุงแล้วคะพี่
พระโขนงเลย
ถือถุงโชคดียืนรออยู่หน้า
ไม่ กลับไปเมื่อ
ตลาด
25 ปีก่อนตอนนั้นในทางกทมเขายังไม่ได้แบ่งเขตโซนชัดเจนพ
พี่ก็พูดดิว่าโซนไหนอ่ะ
ระโขนงยุคนั้นก็คือโซนวัฒนายุคนี้ใกล้ๆซอยทองหล่อเป็
เออ
นผับ
หนูจะได้สบายใจ
ค่อยดูเทปนะนิดนึงนะ
เออถ้าหาว่าหนูถือถุงตั้งแต่เป็นสาวเลยเหรอ
พระโขนง
เป็นผับแห่งหนึ่งครับอยู่ในซอยสุขุมวิท 53 ชื่อว่า Blue Jazz นะฮะพี่ฮาร์ทก็ไปเล่นเปียโนประจำที่นั่น แล้วก็วันหนึ่งตอนหัวค่ำบาร์ยังไม่เปิดนะฮะพี่ฮาร์ทก็นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ มองชายตามองไปทางด้านขวาบนเวทีเห็นสาวสวย งามนางหนึ่งมารู้ทีหลังว่าเจนนิเฟอร์คิมตอนนั้นเธอกำลังเข้าสู่วงการใหม่ๆนะฮะเป็นนักร้องเขาเรียกอะไรนะนักร้องสำรองนักร้องอะไหล่ใช่ไหม
ตอนนั้นยังเรียนอยู่ปะ
นักร้องอะไรเรียนอยู่ค่ะพี่
ไม่เอาอะไร
เรียนอยู่มศวปทุมวันปี 2
โอ้โหยังอ้อยังสิงยังใสมิน่าทัดหันไปดูโอ้โหนี่สเปคเราเลยขาวสวยหมวยเอ็กตัวเล็กผมสั้นๆ
นี่
ตอนนั้นตัวเล็ก
เอ้ยไงมีลูกเรามีลูกมาไม่เหรอ
ตอนแรกๆตัวเล็ก
เดี๋ยวก่อนจะไปดูรูปผมยังแต่งเพลงให้กับน้องเจนนิเฟอร์คิมเลยบอกว่าเนี่ย พี่เห็นน้องคิมนั่งอยู่ในบาร์ที่เดอะนานาโฮเทลยืนเท้าสะเอวอยู่ไกลๆ
ใหญ่ใหญ่
กะจะแต่งต่อนะฮะมารู้ทีหลังว่าอ้าว มีเป็นกิ๊กกับโก้แซกแมนผมก็เลยถอย
โอ้
โอ้โห
ไม่ใช่เลย
อกหักเลยใช่ไหม
ก็มิสเตอร์แซกแมนเนี่ยเป็นน้องโอ้เรียกว่าเป็นน้องเหมือนลูกเลยคุณดิฉันรักนางมากตั้งแต่อายุ18รู้จักนางตั้งแต่อายุ 18
เลอ ตอนนั้นโก้แซกแมนยังไม่ได้ฉายาโก้แซกแมนพี่ฮาร์ทเนี่ยแหละเป็นคนให้ฉายาโก้แซกแมนเพราะโก้แซกแมนเนี่ยเป็นคล้ายๆกับศิษย์รุ่นน้องของเบิร์ดกับฮาร์ทโก้แซกแมนเบิร์ดกับฮาร์ทแซกหมูนะเรา
แซกแมนกับแซกหมู
มาเป็นคู่ไงหมูนะฮะแต่หลังนี้ออกจะเป็นแซกเสื่อมนะฮะครับนะเพราะ อายุมันมาก
จับจังนะวันนี้จับจังเลยนะ
ชอบ จับจังเลยอ่ะ อะไรอะไรก็จับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็จับเดี๋ยวก็คลึงทั้งคู่ละทั้งคู่ละ
อะไรก็มาจับเอ้ย
พี่เดี๋ยวหนูให้พี่กอดทีนึงแล้วพี่หยุดจับหนูโอเคป่ะ
ครับ
โอเคเอาใหม่เป็นพยานนะแล้วอย่าให้นางจับดิฉันอีกโอเคมา
ถ้าเดี๋ยว
เอาแล้ว
นี่มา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 ใกล้ๆมา
โอ้โห
โอเคไหมผัวเด็กเนี่ยพูดยากต้องเอาแบงค์ปัดปัดปัดเอาแบงค์ฟาดแต่ผัวแก่มานี่มานี่ ผัวรักผัวหลง Love you อ่ะกอดพี่
ให้กอดทีหนึ่ง
อยากบอกนะ
ครับ
อยากบอกพี่อย่าง
ว่าไงจ๊ะ
จมูกโด่งนะเรา
เฮ้ย จมูกอะไรมันไปอยู่นั่นมันอยู่นั่น
โอ้ชอบมุกนี้ว่ะ
ไม่คิดเลย
เฮ้ยชอบ
ไม่คิดเลยคนเยอะแยะขนาดนี้พี่กล้าจมูกโด่งใส่หนูเหรอ
ชอบ
สงบอกสงบใจเดี๋ยวเรียกปานธนพรมานะ
อึ้งอึ้งอึ้งเลย
เขาไม่เรียกว่าจมูกหนู เขาเรียกว่าฤทธิ์มีดสั้นเคยอ่านไหมนิยายโกเล้งเคยอ่านไหม
ไปเรื่อย
มึงไม่รู้จักหรอกโกเล้ง
โอ้จบเมืองนอกก็เพื่อนมึงกูกันเหรอคะพี่
แน่นอน
คุณกุลพงศ์ไม่รู้จักหรอกครับ
ค่ะ
คุณสุทธิพงศ์ก็ว่าแต่ว่าจะโชว์รูปกันหน่อยไหมฮะว่าจริงๆแล้วที่เราเตรียมกันมา
มี เราย้อนกลับไปดูเจนนิเฟอร์คิมนะฮะในยุคที่เธอเข้าสู่วงการบันเทิงใหม่ๆเมื่อปี 2534 วันนี้ผมไปรวบรวมภาพเก่าๆสมัยอยู่ที่ Blue Jazz มาให้ท่านผู้ชมครับไปดูกันเลยครับเจนนิเฟอร์คิมนี่
โอ้
สมทวิน
กระโปรงแดง
ราชดำริค่ะ
อ๋อนี่ยังไม่อยู่
ตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสักม.5 ม.6 ซึ่งเพลงพวกพี่ดังมากพวกหนูเป็นโรงเรียนสตรีล้วนแล้วก็พอพวกพี่มาใหม่ๆโอ้กรี๊ดแบบกรี๊ดผู้ชายสองคนนี้มากเพราะว่าผู้ชายไม่ชัด
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
ความรักมันเคยสดใส
เอาไม่
ว้าวความชอบอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่องชอบ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่แน่ใจเหรอ
เราชอบมีความรู้สึกว่าแบบมันได้สำเนียงอ่ะ
อันนั้น แน่ใจเลยเบิร์ดกับฮาร์ท
ใช่พี่
เราร้องอย่างนั้นเลยสมัยนั้น
เลิกลา
แต่มึงร้องกันจริงแต่มึงร้องกันจริง
ช อบมากไม่รู้ว่าพูดชัดหรือเมา
นี่อ้าวนี่ครับ นี่เป็นอีกรูปหนึ่งนะฮะอันนี้น่าจะเป็นรูปที่ใกล้เคียงกับ ตอนที่เจนนิเฟอร์คิมไปร้องที่บลูแจ๊สใหม่ๆเนี่ยรูปนี้แหละผมสั้นๆอ๋อ
ยังพี่อันนี้อ้วนแล้วอันนี้อ้วนแล้ว
เฮ้ยแต่
เหรอ
อันนี้อ้วนตุ้ยเลย
มีอีกรูปหนึ่งด้วยเหรอรูปก่อนเนี่ยที่ผมสั้นพี่ชอบมากเลย
อันนี้อ้วนตุ้ยเลยนี่หน้ายังมีจุดอยู่เลยว่าไส้อะไร
นี่พี่ชอบรูปนี้
อันนี้ใช่
รูปนี้น่ารักมาก
รูปนี้คือรูปเจนนิเฟอร์คิมนะฮะได้ผ่านการประกวดนางงามนะครับ ที่ฮ่องกงนะเธอได้รับตำแหน่งชนะเลิศมิสหน่อยๆนะฮะ
นั่งอ่ะ เหรอ
มิสอะไรนะ
มิสผ่านครั้งเดียวผ่าน
อ๋อปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
อะไรไม่เข้าใจ
อย่าไปเน้น
มิสนี้มันได้รางวัลเป็นอะไรคะคุณพี่
มัน
อย่าไปเน้นมัน
ขันหรือเปล่า
อย่าไปเน้นมัน
เอาครับ
อ้าว
นี่เจนนิเฟอร์นี่
อันนี้อยู่ อันนี้15ประมาณสัก15
อันนี้เหมือนกับกรงนกขุนทองบ้านกูเลยว่ะ นี่บ้านพี่ฮาร์ทหรือเปล่าเนี่ยเจนนิเฟอร์เคยมาเยี่ยมพี่ฮาร์ท
ไม่ใช่ที่บ้านมีนกขุนทองค่ะที่บ้านมีนกขุนทอง
อ๋อ โอ้นะฮะ
มีค่ะพี่นึกว่าพี่มีลูกหนูคนเดียว
ฮะอะไรนะ
ดิฉันบอกว่าดิฉันโรงเรียนสมเด็จราชดำริเนี่ยสตรีล้วนแล้วก็กรี๊ดกราดผู้ชายสองคนนี้มาขอเชิญชมเลยว่ามีส่วนไหนให้กรี๊ดกราดกันบ้าง มา นี่เป็นไงเป็นไง เธอกับฉัน
โอ้โห
เธอกับฉันใช่
เธอกับฉันทันไหมทันหนังสือเธอกับฉันปะ
คิมไปได้มาจากไหนเนี่ยฮะ
น่ารักน่ารักอ่ะ
ถ้าไม่เธอกับฉันก็วัยกรี๊ดหรือสักอย่างจำไม่ได้
นี่ เธอกับฉันถ้าไม่ใส่เสื้อปั๊บเป็นนีออนเลย
เธอกับฉัน
มีรู้จักหนังสือนีออนไหม
เฮ้ย มันเป็นนิตยสารตุ๊ดฮะ เฮ้ยพี่ฮาร์ท
เหมือน Attitude ทุกวันเนี้ย
เฮ้ยพี่สองคนเคยสัมภาษณ์ลงนิตยสารนีออนด้วยนะ เมื่อปี
ว่า
2528 ตอนนั้นเรามาเราสัมภาษณ์เราไม่รู้นะนิตยสารอะไรเป็นอะไรนะ
เขาก็มาถามเลยบอกว่าคุณสุทธิพงศ์ครับไม่ทราบว่าครั้งแรกที่มีเพศสัมพันธ์นี้อายุเท่าไหร่ครับผมนี่หนังสือหาเลย
ครับ
งง งงมากเลย
หนังสืออะไรไม่รู้เป็นหนังสือทริปอย่างหนึ่งนะคะ
ครับนะฮะอ้าว
อันนี้เห็นไหม
โอ้โห
ดู The Robin Sketch ให้มันรู้ไปว่า250อะไร
เอามีใครรู้จักบ้างปรบมือหน่อยฮะ
ใครรู้จักไหม The Robin Sketch
มีคนเดียวข้างหน้ารู้ไหม
ใครทราบไหมว่าโรบินสเก็ตอยู่ที่ไหน
อยู่ไหน
อยู่แถวอะไร
ลาดพร้าว
เฮ้ย
ไม่ใช่ อยู่แถวลาดดำริ
นาดำรี
ตอนนี้เป็น
ราชดำริ
ซากปรักหักพังไปแล้ว ไม่เหลือแล้ว
พี่ฮาร์ทพี่ฮาร์ทแต่งตัวนี่ เป็นไงภาพนี้ เป็นไง
โอ้หาที่หามาจากไหนอะ
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
โนโทษ
น่ารักมาก
ไอ้ภาพข้างบนไม่เท่าไหร่ไอ้ดูข้างล่างสิฮะ
<laughs> มีฉีกแปะอยู่ด้วย
ตุ๊ดสุดๆ
เฮ้ยแต่แบบ
อะไรแต่พวกพี่น่ารักมากนี่เป็นภาพเป็นเมื่อ
เดี๋ยวขอแบบ
เฮ้ยเบิร์
สมัยนั้นเขาฮิตผู้ชายสไตล์แบบนี้นะ
ด มึงเดินท่านี้ให้แฟนๆดูหน่อยมึงเดิน
คือมันต้องแบบนะแบบมือนี่แบบ ก็จะดูสะดุ้งสะดิ้งนิดนึง
ดูดิดูแขน
น่ารักอ่ะดูดิเพิ่งปกติเราจะไม่เคยเห็น พี่ฮาร์ทใส่กางเกงขาสั้น เราเห็นชัดๆเลยพี่ฮาร์ทขาสั้นเมื่อกี้นี้
แหม
แอะอะไรอย่าเขี่ยมืออย่าเขี่ยมือขอร้อง
ให้กอดไปแล้วที
อย่าคลึงอย่าเขี่ยมือพี่นี่เล้าหรือนะ
มันลืมไปจ้ะน้องมันลืมไปจ้ะ
เล้าหรือ
โอ้แต่เมื่อกี้ชอบจริงๆโดน
ของมันเคย
นายโดน set up มากเลยเดินมาปั๊บกอดทีนึง
เป็นไง
รู้สึกวันนี้ฟินจริงๆครับท่านผู้ชมได้มาขึ้นเวทีเดียวกับดีว่านะฮะหรือราชินีทางด้านเสียงเพลงของวงการเพลงไทยพี่ฮาร์ทกับพี่เบิร์ดเนี่ยเราหนูเป็นดีว่าพี่เบิร์ดเป็นไดโว
ดีโบ
ดีโวหรือไดโวส่วนพี่ฮาร์ทขอ เป็นไดแหวกนะฮะตามหลังไดโวติดๆ
แต่มีความสุขจริงๆเข้มกับวันนี้จริงๆแล้ว
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาแล้วก็ได้มามีความสุขร่วมกัน
ค่ะ
และได้ร้องเพลงฝนร่วมกับน้องคิมนะครับฟินจริงๆ
ใช่ครับ
โดยส่วนใหญ่ดิฉันขึ้นคอนเสิร์ตปั๊บเนี่ยดิฉันลวนลามจกจ้วงล่วงลึกล้วงทุกอย่าง เป็นคอนเสิร์ตแรกในชีวิต ที่เดี๋ยวก็เหมาะเดี๋ยวก็แหมะเดี๋ยวก็เหมาะเดี๋ยวก็แหมะรู้แล้วว่าเด็กนั่ง drink รู้สึกยังไง คุณพี่คะ drink หนูหมดแล้วค่ะต่อ drink ให้ด้วยคุณพี่สองคนมานี่ให้หนู
ไม่ได้
drink เดียวแล้วผัดกันจกเหลือเกิน
หมดเวลาของหนูแล้ว
ดูต้องกลับไปจัดทรงอีกสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้คนพี่จกหนูจนเสียทรงแล้วฝากเวทีนี้ไว้กับเพลงเพราะๆที่พวกคุณร้องตามได้ทุกๆเพลงดิฉันขอไปพริ้มเพราอยู่ข้างในพี่เบิร์ดพี่อาร์ตค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องคิมครับ
รอ